คนจะทั้งไงคนทั้งไง โอ้ กำลังมาครับพี่น้องไม่มีซ่อนครับ กับบรรยากาศ เป็นการวิธีการหาว่ามีซ่อนแม่งเงินกินนู่นก็มีตัวนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนนะครับมื้อนี้มาบรรยากาศค่ำๆพี่น้องก็ว่าสิมาหา แมงจีซอนพี่น้องนะครับกับบรรยากาศนั่นนะครับตอนนี้อยู่กับน้องไส้น้องไส้เพิ่น
ครับสวัสดีครับ
อยู่บ้านเดียวกันนะครับน้องไส้คือหยังเหรอแนะนำพี่น้องดู
นูฮัมหลาครับนูฮัมหลา
นูหำลาครับกำลังเฮ็ดช่องนะครับฝาก ช่อง นูหำลาน้องชายนะครับเด้อเป็นเพลงบ่เป็นแนวเพลงเนาะ
เป็นเพลงครับ เป็นแนวเพลงครับ
เพลงแบบสไตล์หยังสไตล์บ้าน
หลายหลายสไตล์ครับสไตล์แรกสิเป็นความรักครับ
สไตล์บ้านๆเบ้ยความรัก
เพลงแรกครับเพิ่งเปิดไป เพิ่งปล่อยไปครับประมาณ
ครับ
2-3 สัปดาห์นะครับเพลงแท่นหัก
อ๋อ ครับ
นะครับ
กำลังเฮ็ดช่องพี่น้องอยู่บ้านเฮาก็ฝากพี่น้องไปติดตามเนาะไปฟังเพลงม่วนๆนำกันนะครับให้กำลังใจกันนะครับเนาะก็ตอนนี้บรรยากาศจังโมงประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ
ครับ
ก็อยู่กับ ลานทุ่งนาเลยนะครับอ่ะยามผมมาเบิ่งนะครับเด้อ ก็ ที่เห็นอยู่ขาวๆนี่เนาะ ขาวๆนี่ก็สิเป็น หม่องเขาสิจับแมงจีซอน จับแมงจีซอนครับตอนนี้เฮ็ดเตรียมสถานที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเบิ่งขบวนโดขบวนนะครับมีไฟเดี๋ยวจะเปิดไฟพี่น้องเบิ่งแต่ว่าก็ แมงจีซอนประมาณสัก3 ทุ่มเนาะแม่นบ่
ครับประมาณ2-3 ทุ่ม
2-3 ทุ่ม
ครับ
ก็น่าจะ มันจะบินมาบ่แต่เขาสิล่อนี่มันสิล่อด้วยเสียงเพลง
แม่นครับแม่น เสียงครับเสียง
เสียงเพลงสิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่
บ่ครับเป็นเสียงของเขาเสียงมีจิสอนครับ
บ่แม่นเนาะเป็นเสียงแมงจีซอน แมงจีซอนเนาะก็ มี อุปกรณ์ก็มีหยังหลายพี่น้องมีหลุมเนาะมีหลุมแล้วก็มีหลอดไฟ นี่หลุมน้ำด้วยนี่
แม่นครับแม่น
หลุมน้ำตัวนี้เฮ็ดเป็นอันนี้เขาสิกวาดเข้ามาอันนี้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวผู้ใดนอนอยู่ใกล้ๆปลั๊กไฟหน่อยมันเสียบไฟให้ เดี๋ยวไปเสียบปลั๊กไฟก่อนเอาไปเสียบปลั๊กไฟกันครับ เสียบปลั๊กไฟมาเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับเนาะก็ เห็นเลยเนาะมี ลำโพงอุปกรณ์เครื่องเสียง
มี
บ่เสียบทุกคนมันต้องเสียบทุกคนเด้ อันนี้ก็อยู่บ้านอ้ายเพิ่นนะครับเด้อบ้านไอ้เด้อเนาะ ไอ้เด้อนะครับ
ครับผม
เอื้อยไอ้เด้อไอ้เหลืองนะครับมัน คุยกับเพิ่นนะว่าสิมาถ่าย วิธีไอ้การหาไอ้แมงจีซอนแต่ว่าเพิ่นหาแต่ละมื้อนี่โอ้ได้หลายเลยครับพี่น้องเด้อ
ครับ 2-3 โลครับ
แม่นบ่
ยังต่ำ2-3 โล
2-3 โลแต่ว่าช่วงแรกๆเพิ่นว่าได้หลายแฮงช่วงเฮ็ดแรกๆอ๋อ 20โลนะครับแต่ว่าพักหลังมากก็ประมาณ2
10 20 โลได้อยู่ มาช่วงแรกๆ
โล 3 โลนะครับอันนี้ก็น่าอยู่ใกล้กับผมนี่แหละครับใกล้ๆกันนี่แหละครับก็เลยมาถ่าย เบิ่งนะครับให้พี่น้องฝากพี่น้องไปเบิ่งนำ
ไฟอยู่นั่น อ้ายอยู่ย่างไปปลาขาวๆยัน
เสียบเลย
เสียบเลยเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวมาเปิดเทป
เห็นบ่ครับเปิดแล้ว
ไฟขึ้น
ไฟขึ้นเลยนะครับเด้อ
นี่ไฟรอแม็กกิซอนตัวนี้
ไฟอันนี้ไฟลอยแมงจีซอน
ครับไอ้ไฟรอแม็กกิซอน
มันแมงจีซอนเสียงลงมานี่เห็นบ่
ครับมันก็สิ
เดี๋ยวขบวนก่อนบ่
นี่ข้างบนนี่เป็นไฟรอแมงดานี่สองหลอด
โอ้เราแมงดาโอ้แมงดา
รอแมงดา
แล้วก็ตัวนี้เป็นหลอดแมงจีซอนแมงจีซอนก็สิเข้ามานี่
ตัวนี้ รอแม็กกิซอนก็
อันนี้ก็เป็นเปิดเสียงนะครับเด้ออันนี้ test ให้เบิ่งก่อน test วิธีการหล่อแมงจีซอนก่อนเปิดให้เบิ่งแล้วนะครับอันนี้เสียงแมงจีซอนห้องบ่
แม่นครับแม่น
เอาบรรยากาศอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ
วิถีชาวบ้านเลยเนี่ย
เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านเฮา
ชาวบ้านยุคใหม่
ก็โดยที่ว่าเฮาบ่ต้องไปใส่เป่าใส่หยังเนาะ
แม่นบ่ต้องไปกลยากคือตะกี้
บ่ต้องไปกลยากแม่น
มันพัฒนา
ดีเว้ย ประมาณ มันได้ทุ่มเฮา3
ประมาณ
ประมาณ
ทุ่มเกือบ2 ทุ่ม
เนาะแม่นบ่
แมงซ่อนเขา
มีก้อนสีเขาเนาะเดี๋ยวช่วงน่ะสิมาเปิดแล้วก็ช่วงเถียงมันรอบข้างครับทายเป็นไงครับรอบข้างบรรยากาศรอบข้างเนาะ
หน้าพ่อใหญ่เดือ
ช่วงประมาณสักเวลาที่เฮาสิเปิดเนี่ยไฟก็สิปิดเบิดเลยสิมาเปิดแต่หม่องเดียว
ครับ
มีกินซ้อนก็สิเข้ามาก็สิเปิดดนตรีขึ้นมา
ถ้าเปิดหลายหลอดมันสิไปเข้าในเฮือน
โอ้แมน
แม่นบินเข้าหาไฟ
ดนตรีก็สิเกิดขึ้นมาแน่งๆขึ้นมาประมาณนั้นนะครับพี่น้องเอาเป็นการ sample ก่อนครั้งแรกนะครับเดี๋ยวประมาณสัก ทุ่ม2 ทุ่มมาเจออีกรอบหนึ่ง
พอกันไหม
นะครับเนาะไปเดี๋ยวไปเจอกันอีกรอบหนึ่งครับผมเรียบร้อยมาเลยครับ แน่นอนก็มาเลยครับเด้อ สวัสดีพี่น้องนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มากับบรรยากาศค่ำๆมืดๆแล้วพี่น้องประมาณ 2-3 ทุ่มเนาะ พอดีอยู่กับน้องผู้นึงครับ
สวัสดีครับ
น้องมิกเนาะครับเนาะ น้องมิกกับผ้ามา
ครับผม
เอานี่แหละไม่กี่ส่วนไปเบิ้งกัน
แมกกิซอน นี่
ไปเบิ้งรูปไปจะไหนครับ กำลังเปิดเครื่องนะครับพี่น้องเด้อตอนนี้ โอ้ ตอนนี้กำลังเปิดเครื่อง เครื่องอาจจะดังแน่นะครับเด้อ หลายขนาดพี่น้องกำลังบินมาครับ เบิ่งดู ตอนนี้เขาบ่ใส่ไฟเพราะว่าถ้าเขาใส่ไฟมันเสียนะพี่น้องนี่คือซ่อนครับ บักหลายหนึ่งบาท กำลังมา เสียงอาจจะดังแน่นะครับพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เป็นไฟ หล่อแมงดาพี่น้อง หล่อพวกเดียวกันนั่นนี่ <laughs> คนว่า เอาครับเดี๋ยวร้อนนี่กวาดเอานี่กวาดน้ำแม่เก็บที่ถังอะไรเนาะ
ว่าถูกบอกว่าถูกบอก
เก็บที่ถังไงเก็บถังเอา โอ้ กำลังมาครับพี่น้องไม่มีซ่อนครับ
กำลังหลายเลย
กับบรรยากาศอาจจะเสียงดังแน่นะพี่น้องเด้อเอา ข่าวๆนะครับเนาะเสียงมันดัง ตอนนี้เปิดเครื่องเสียง
โอ้ยไม่เคยเห็นก็เชื่อแล้วมันเชื่อแล้ว
ถ้าเก็บเอาว่าท่านไหนเก็บเอาในหนองไอ้นี่
เสียงดังเหรอ ตักเลยครับตักเลย เดี๋ยวไล่พี่น้อง เดี๋ยวโอ้หนูกำลังไล่พี่น้องกำลังไล่ ครับเลยครับเสียงดังแห้งขนาดนะ ก็มวนนะพี่น้องเด้อ เสียง โอ้หลายขนาดที่ซ่อนพี่น้องคนนะ เป็นการวิธีการหาว่าเป็นซ่อนแม่งยังกินนู่นก็มีตัวนี้
ไม่กินนู่นก็มาครับ
โอ้
มาน้ำกัน
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวมันจะมาเรื่อยครับ พี่น้อง เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับเนาะ ครับพี่น้องกำลังได้มาชุดหนึ่งครับชุดหนึ่งเนาะ โอ้หลายเลยพี่น้องเด้อ หลายเนาะแม่เนาะ หลายบ่มิก
ได้พี่เดี๋ยวไปตักเอาอีกมาแล้วมั้ง
หลายอยู่หลายอยู่ ก็น้องมิกเป็นคนพาเฮ็ดการพี่น้องมืดๆเนี่ยมากับบรรยากาศค่ำๆไปตักอีกเอ้ามันน่าจะมาอีกแล้วนะครับ
ตักอีกนาที่มาอีกแล้วล่ะเพราะว่าเขาไว้
เสียงอาจจะดังแน่
มาอีเลยครับ
นั่นบ่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว
เอาตักเอาตักเอา
แม่แกนู่นก็มาอีกแล้ว
กินนู่นอะไรตัวนี้
มา ขนาดบ่โดนปานใดเด้อพี่น้องนี่
โอ้ข้าวเดียวเนาะ
ข้าวเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับพี่น้อง โอ้ได้กิโลหนึ่งหรือเปล่ามันเนี่ย
ประมาณโลนึงครับ
โอ้โลหนึ่งเนาะ จะมวนเลย
มวนเปิดฮอดเที่ยงคืนแล้วมือผม
ฮอด เที่ยงคืนบ่
ก็เอาจนว่าหมดละ
โอ้
มันมวนนะพี่
มันมวนเลยเอาพี่น้อง ครับบรรยากาศค่ำๆเนาะ มันมืดแน่นะครับเด้อ ไฟหล่อแมงดาถาแมงดามาบ่มาจากโตเลยมาแมงดาน่ะ
แมงดาเบิดแล้ว
เบิดเลยบ่
มีส่วนหนึงอะมามือหนึง 3-4 โลแมงดาเนี่ย
ป๊าดเถอะ
วางฝนตกเลยค่ะเนาะ
ว่าฝนตกว่าหันครับ
ฮะ นี่ก็ย่ายหลอนครับ
เดี๋ยวอยู่แป๊บเปียดแนวกิน
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะน่าจะรออีกคนละเที่ยงคืน
เศร้า
รอไปอีกปล่อยไปเรื่อยเนาะ
ครับ
ค่อยมาอีกทีหนึ่ง
ถ้าเที่ยงคืนมาพอดีแน่น้องก็พอดียึดเครื่องเปิด
ป่ะเดี๋ยว ได้หลายเป็นกิโลอยู่ได้หลายโลอยู่ดอกเบิ่งแล้วเนาะ
ครับ
ไปพ่อละแม่ ไปเดี๋ยวพ่อกันพุ่นละเดี๋ยวเช็คกับข้าวกินอีกทีหนึ่ง ไป
ค่ะ